สวัสดีครับ หมอยาบ้านๆนะครับ วันนี้ บรรยากาศ อยู่บ้านช่วยชาติ วันนี้พาท่านมานี่คืออะไรนี่คืออะไร นี่คืออะไรนะครับโอ้โหนึกว่าปลูก อยู่ในกระถางเหมือนกับไม้ประดับเลยนะครับเนี่ย นี่คืออะไรนะครับนี่คือพริกนะครับพริกพริกพริกนี่ครับโอ้นี่มา ที่สวนคุณแก้วนะครับปลูกพริก พริกที่ใช้กับทำเครื่องแกงนะครับดูนะครับ ฉะนั้น นี่เป็นหลายร้อยต้นนะครับ ปลูกง่ายๆจริงๆไม่คิดว่าจะง่ายอย่างนี้นะครับปลูกพริก ใช้เวลาไม่นานนะครับดูโคตรโคตรสวยงามนะ แต่ละต้นนะครับโคตรดกนะครับนี่ดู นะครับ ฉะนั้น เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเรามีพื้นที่น้อยมีพื้นที่จำกัด ดูที่สวนคุณแก้วเขาปลูกนะครับ โอ้มากมายมหาศาลนะครับฉะนั้น อันนี้ไม่ต้องพูดเรื่องกินนะครับกินไม่ทัน พริกนี้พริกสดก็ขายได้ พริกแห้งก็ขายได้นะครับ บางทีก็โลตั้งหลายร้อยฉะนั้นนะครับ ที่ เรามีที่น้อยนิดเราก็สามารถ มีเสริมรายได้ของเราได้นะครับในยามที่เกิดวิกฤตอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น มาดูนะครับโอ้ นี่นะครับ ข้อมูลดีๆนะครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านๆนำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ